ถ้าคุณอยากเทรด M5 และ M15 ได้ดีนะครับ ฟังคลิปนี้ให้จบครับต้องบอกอย่างนี้ว่าหลายๆคนเนี่ยดูคลิปในช่องเรานะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเห็น 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงหรือ day ดูอะไรแบบเนี้ยมันดูเฮ้ยผมไม่ได้ถนัด ผมถนัด time frame เล็ก M5 ใช่ไหมสูงสุดผมในชีวิตนะ คือ 15 เนี่ย พอจะไปวัดไปวาได้ไหมนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับผมขออนุญาตเอาตัวผมนะครับ ย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เวลาที่สอนอะไรเร็วๆไปเนี่ยก็จะเข้าใจได้ง่ายนะครับ พูดปุ๊บพูดปั๊บเนี่ยพูดหนึ่งปุ๊บคิดออกเลย อะไรแบบเนี้ยสำหรับเวลาที่ผมสอนนะครับ แต่ผมก็ยังจะบอกอีกแบบหนึ่งคือ พวกเราครับก็จะมีเพื่อนๆบางกลุ่มที่เพิ่งเคยเห็นเรา THE WALLSTREET FINANCIAL เช่นกัน เพราะฉะนั้นทำไมผมต้องพูดแบบนี้นะครับ ผมก็เลยจะบอกทุกคนว่าเวลาที่ผมสอนเนี่ยมันอาจจะมีการที่พูดถึงว่าเฮ้ยแนวรับแนวต้านที่เป็นแท่งคู่ครับต้องดูโซนแบบนี้ครับอะไรเงี้ยในเรื่องที่พวกเราทุกคนหรือหลายๆคนที่ติดตามผมอยู่แล้วเนี่ยรู้อยู่แล้วผมก็เลยจะบอกว่าอย่าเพิ่งเบื่อ เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยที่เขายังไม่เคยคลิปผ่านเข้ามาแบบเจอพวกเราอ่ะเข้าใจ feel ไหมผมก็เลยต้องละเอียดนิดนึงในเรื่องของเอ้ยมันต้องดูอย่างนี้จุดเข้าอยู่เป็นอย่างนี้นะครับก็ขอแจ้งมาให้ทราบมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะอาจจะพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆแต่มันเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะครับมานะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนหนึ่งนะที่จะเทรดให้พวก time frame เล็กๆ M5 M15 พวกเนี้ยมีคุณภาพผมขอใช้กราฟ BTC แล้วกันเนาะใช้กราฟ BTC แล้วกันเพราะว่าเบื่อแล้วกราฟทองคำเฮ้ย BTC ร่วงนะครับมันย่อนะครับของ1ชั่วโมงไม่ได้ร่วงนะครับนี่เลยนะครับนี่ BTC เนี่ย buy ตรงนี้นะครับสมมุตินะผมเป็นกราฟข้างหน้านะครับนี่ตรงนี้เลย541ต่อ541เนี่ยดูนะอันเนี้ยเดี๋ยวค่อย Universe กลับมานะว่าผมจะลากตลาดได้ไหม <laughs> นะครับได้เข้าอย่างนี้เลยไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับอ่ะผมขออนุญาตย้อนเวลากลับไปนะครับนะครับย้อนเวลากลับไปอันดับแรกเนี่ยการที่คุณจะเทรดเนี่ย M พวก M5 M15 ได้ดีเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเข้า time frame ไปแล้วเนี่ยแล้วก็เทรดเลยไม่คุณจะต้องดู backup ให้ดีก่อนว่ารุ่นพี่ใหญ่มันพาไปทางไหนแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้องหาจุดเข้าที่ดีให้เจอไม่ได้เข้ามั่วๆการเทรดการเก็งกำไรอะไรก็ตามแต่เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ DCA หรือถัวเฉลี่ยหรือ VI อ่ะคุณต้องเข้าให้ถูกจุดถูกจุดคืออะไรก็คือจุดที่กราฟมันเด้งนั่นเองและจุดที่กราฟเด้งคืออะไรแนวรับแนวต้านซึ่งแนวรับแนวต้านเนี่ยมันทุกคนเคยเรียนมาเยอะอยู่แล้วผมขออธิบายอย่างนี้แต่วันนี้ผมจะมาย่อยง่ายๆคือแนวรับแนวต้านที่อะไรที่เรียกว่าแนวต้านแนวต้านคือแท่งคู่ที่มันอยู่ข้างบนแบบนี้ครับแนวรับเนี่ยมันเป็นอยู่ข้างล่างแบบนี้ครับไอ้นี่แหละหลายคนบอกโอ้จานเบื่อจานครับผมดูทุกวันแล้วจานก็พูดทุกวันเลยครับ หลายๆคนไม่รู้จักเราไง ผมต้องพูดอย่างนี้เนาะมันมีหลายคนที่ไม่รู้จักเราแล้วอย่าลืมนะว่าเราเติบโตค่อนข้างดีขึ้นแล้วตอนนี้ช่องเราจะ 70,000 sub แล้วนะทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนด้วยอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยละกันเนาะเพื่อก้าวเข้าสู่ 70,000 sub นะครับใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวนะครับอ่ะ ทุกคนครับแนวต้านน่ะอยู่ข้างบน แนวรับอยู่ข้างล่างเป็นแท่งคู่ที่อยู่ข้างล่างแล้วอันนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ใช่แท่งคู่เนี่ยอันนี้ก็ใช่นะครับแนวต้านไอ้นี่ก็ใช่นะครับไอ้นี่ใช่ไหมแนวต้านตรงเนี้ยไอ้นี่ใช่แต่ทุกคนไม่ต้องไปสนใจถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรแต่ผมว่าใช่เพราะว่าผมเทรดมานานแล้วผมเลยมองเห็นใน1ชั่วโมงนะครับเนี่ยแนวต้านนะครับนี่แนวต้านนะครับ แนวต้านนะครับนี่แบบนี้แนวรับอยู่แบบนี้แนวรับอยู่อย่างนี้นะครับ นะครับอ่ะเนี่ยเรารู้แล้วจุดนี้คือจุดเข้าที่ดีแต่บางครั้งทุกคนเห็นไหมว่าแนวรับแนวต้านมันอยู่ใกล้กันแล้วฉันจะเล่น sell หรือเล่น buy นั่นแหละคือที่มาของคำว่าเราต้องเคลียร์สถานการณ์ให้เหลือแค่ฝั่งเดียวเหมือนตัดทอนออกไปอ่ะตัวเลขตัวไหนไม่สำคัญเอาทิ้งดูตัวเลขที่สำคัญเท่านั้นตัวเลขนั้นคืออะไรคือ เทรนด์เราจะต้องรู้จากเทรนด์เราถึงจะคัดกรองแนวรับแนวต้านที่จะเล่นได้อันไหนควรเล่นอันไหนไม่ควรเล่นถ้าตอนนี้เป็นเทรนด์ขาขึ้นเราควรเล่นแนวรับมากกว่าแนวต้านแนวต้านมันจะมีอานุภาพอ่อนแอกว่าแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้เป็นเทรนด์ขาลงเราจะเล่นแนวต้านมากกว่าแนวรับเพราะแนวต้านจะมีอานุภาพมากกว่าแนวรับเสมอ นะครับ เนี่ยเรารู้แล้วมาถึงตอนนี้ไม่ต้องพูดมากแล้วนะครับไม่ต้องแบบร้องรำทำเพลงอะไรละมาลุยเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวสุ่มแท่งไปดีกว่ามันมีการขีดเขียนของเราแล้วนะครับมาดูอย่างนี้ตื่นเช้ามาปี 2013 นะครับอาจจะเจอกราฟแบบนี้นิดนึงนะทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เล่น M5 อย่างนี้นะตื่นเช้ามาเจอกราฟแบบนี้เลยนะครับมีกราฟแตกๆดีมากนะครับ พอตื่นเช้ามาเจอกราฟแบบนี้ทุกคนคิดว่าตอนนี้ M5 เป็นเทรนอะไรเป็นเทรนขาลงครับถูกต้องไหมง่ายไหมแล้วก็เล่นตามลงมาเลยแต่ถ้าเกิดว่าทุกเราจะเล่นเนี่ยทุกคนจะต้องมาดูแบบอย่างเช่น day เนี่ยเป็นเทรนอะไร582อันนี้กราฟเฉลยลงมานิดหน่อยนะครับเฉลยลงมานิดหน่อย582อยู่ที่เดียวกันอยู่ที่เดียวกันตอนเนี้ย ทุกคนคิดว่า BTC เป็นเทรนขาลงหรือยังคำตอบคือ Day เป็นเทรนขาลงเรียบร้อยดูแค่เนี้ย เนี่ยดูเงี้ยก็รู้แล้วนั่นหมายความว่าหลังจากนี้ถ้าเราจะเล่นM55 เนี่ยเราสามารถที่เล่น sell ได้ใช่ไหมถูกต้องครับแต่เราต้องดูพวก1ชั่วโมงด้วยก็ได้1ชั่วโมงขออนุญาตดูนะครับ595 5 8เท่ากันเท่ากัน1ชั่วโมงเป็นเทรนอะไรเป็นเทรนขาลงเมื่อ back up ชัดขนาดนี้เราก็เล่นลงใช่ไหมผมจะเล่น M5 ดูก่อน มีแพ้มีชนะนะครับ นะครับมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดา ดู1ชั่วโมงซิมันอยู่ที่อะไร580 M5 ก็คือ582มันเฉลยลงมาเดี๋ยวผมกดลงมาก่อนให้มันอยู่ที่580โอเคนะครับทุกคนครับ ทุกคนคิดว่าตอนนี้เป็นเทรนขาลงใช่ไหมถูกต้องและ M5 เป็นเทรนขาลงเพราะฉะนั้นครับตอนเนี้ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันลงจริงไหมคำตอบเราต้องดูก่อนว่าปัจจุบันเนี่ย นะครับมันบอกว่าอะไรมันบอกว่าเฮ้ยตอนนี้มันมีโอกาสขึ้นชั่วคราวเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยถ้าจะเล่นเนี่ยต้องเล่น buy มากกว่าเล่น sell ต้องเล่น buy มากกว่าเล่น sell เพราะว่าทุกคนเห็นแนวรับตรงนี้ไหม นี่มันเกิด price action กราฟมันไม่สวยนะมันดูยากนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจนะปล่อย run กราฟให้เฉลยก่อนเห็นไหมมันยังขึ้นอยู่นะครับทุกคนนะ มันยังขึ้นอยู่นะครับเห็นไหม ยิงด้วยตรงนี้แต่กราฟมันอะไรไม่เป็นไรเราได้เรียนรู้ไปด้วยผมก็ไม่ได้เทรดเห็นไหมผมคุยให้ทุกคนฟังผมไม่ได้เทรดเพราะอะไร ผมมองไม่ออกผมก็รอกราฟเฉลยแต่พอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทุก time frame เป็นเทรนขาลงใช่ไหมแต่ปัจจุบันมันบอกว่าเฮ้ยเฮียถ้าเฮียจะเล่นถ้า you จะเล่นหรือถ้าคุณจะเล่นเนี่ยคุณจะต้อง buy ก่อนครับ ผมก็รอครับ BTC รอลงมาแล้วก็ buy นะครับเนี่ยรับสำคัญเนี่ยตรงนี้โอ้โหไม่ทันละถ้าเข้าเห็นไหมทุกคนเห็นแท่งคู่เล็กๆไหม เดี๋ยว คนมาใหม่เดี๋ยวคนมาใหม่งงอ่ะเอาใหม่อ่ะชน TP ทีไม่ชนอ่ะลงมาแล้วรับสำคัญเราได้แต่ไม่ชน TP เรานะเห็นไหมเมื่อกี้นี้นะครับมาดูต่อไปเลย มาดูนะฮะ อันตรายอันตรายนะครับแต่กราฟยังกลับเป็นเทรนขาขึ้นไหมไม่ชนนะครับอีกนิดเดียวนะ ผมขออนุญาตปิดไปก่อนแล้วกันเนาะปิดไปก่อนคำถามพอปิดไปก่อนเนี่ยทุกคนเห็นรับสำคัญไหม นี่ตรงนี้คือรับสำคัญนะทุกคนนะเห็นไหมถ้าเข้าเนี่ยเป๊ะเลยไหมแล้วมีการดีดไหมดีดเนี่ยอย่างเช่นเพิ่งได้เนี่ยมีการดีดขึ้นนะครับ ไปเรื่อยนะครับ โอ้โหนะครับลงมาชน SL คำถามคือทำไมกราฟถึงไม่ขึ้นไปอย่างที่คิด เมื่อกี้เราพูดว่าอะไรครับเทรนหลักคือเทรนขา ลง เมื่อเป็นขาลงแล้วสุดท้ายแล้วกราฟ time frame เล็กๆจะวิ่งตามรุ่นพี่คือเป็นเทรนขาลงเพราะฉะนั้นการเล่น buy เงี้ยหลอดเราจะไม่ได้ใหญ่ ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นการลงมาแบบนี้การลงที่จริงหรือยังจริงแล้วต่อไปเนี่ยเล่นเนี่ยตรงเนี้ย นะครับแนวต้านตรงนี้ อดทนแป๊บนึงนะเดี๋ยวจบชุดนี้ผมจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สุ่มกราฟไปใหม่แล้วกันเนาะมันเป็นกราฟไม่สมประกอบแต่เห็นไหมว่าชนปุ๊บย่อตัวลงมาไหมแล้วมีโอกาสชน TP ไหม ชน TP และถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่รู้ว่าเฮ้ยตอนเนี้ย มันเป็นเทรนขาลงนะครับเนี่ยสมมติเข้าอีกออเดอร์หนึ่งแล้วก็ลงมาเนี่ยเรารู้ว่ากราฟมันมีโอกาสรีดมาถึงนี่เพราะอะไรเพราะมันจะต้องวิ่งตาม1ชั่วโมงหรือ4ชั่วโมงเนี่ยขึ้นมาเดี๋ยวมันกดตัวลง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 นะดูนะครับเห็นไหมกดตัวลงอะไปเรื่อยครับ เนี่ยไปเรื่อยครับถ้ากันหน้าไม้คือเจ้าไหมเจ้าครับแต่มันมีโอกาสกดตัวลงไหมมีเพราะ1ชั่วโมง4ชั่วโมงมันเป็นเทรนขาลงไงนะครับอ่ะมาดูต่อครับคำถามคือตอนนี้เกิดการเปลี่ยนหน้าแล้วใช่ไหมคำตอบคือใช่แต่ว่าผมขอเปลี่ยนกราฟเพราะว่าหลายคนที่เข้ามาจะงงเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนหน้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันดันขึ้นนะครับขอสุ่มไปเพราะว่าไปเลย M5 นะครับพอสุ่มมาแล้วนะครับทุกคนครับทุกคนเห็นไหมตอนนี้เป็นเทรนอะไรเป็นเทรนขาลงใช่ไหมคำตอบคือใช่ที่สำคัญเคยเรามาดูที่ day ครับ day เป็นยังไงฮะ day เป็นขาลงไหมโอ้โหมาแล้วครับ92157นะครับ 7 92157 ลงมาแล้ว ใกล้ๆกันไหม 9241 91866มาดูซิ 91866ไหม โอ้เฉลยไปแล้วครับ เฉลยไปแล้วนะครับสุ่มไปต่อ ตื่นเช้ามาเจอกราฟแบบนี้นี่คือ day 115278นะครับตอนนี้เป็นเทรนอะไร นะครับกำลังจะขึ้นต่อนะครับ sideway กำลังจะขึ้นเรามาดูครับ เราเข้ามาที่4ชั่วโมงก่อน 1152278 115278นะครับ เท่ากันแล้วนะครับตอนนี้เป็นเทรนอะไร ตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นอยู่ใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับเราเพิ่งบังคับหน้า buy ไปด้วยที่มันดึงขึ้นมาอย่างนี้นั่นหมายความว่ามันจะขึ้นต่อเรามาดูที่ M5 ครับ แล้วตอนนี้ M5 บอกอะไร M5 บอกว่ามันมีโอกาสขึ้นต่อจริงครับแต่ว่าต้องเล่นปัจจุบันก่อนปัจจุบันบอกว่าเฮ้ย you ต้อง sell งั้น sell ก่อนแท่งคู่ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ แท่งคู่ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ เอา500ต่อ500นะครับ แต่ถ้าขึ้นมาผมก็จะ sell อีกแต่ที่ได้แล้วครับราคาดีด้วยนะครับมีโอกาสกดตัวอย่างแรง นะครับ นะครับขึ้นมาก็มีโอกาสกดตัวตามรุ่นพี่นะครับขึ้นมาเนี่ยบางคนจะได้ออเดอร์ชุดนี้ นะครับ ออเดอร์จะได้ชุดนี้นะครับ ออเดอร์จะได้ชุดนี้ นะครับมาต่อนะครับ กดตัวไหม ได้ทั้ง2ออเดอร์หรือเปล่านะครับ จากที่ถูกลากอยู่เราจะชนะไหมเรามีโอกาสชนะสูงเพราะอะไรเพราะว่าเทรนหลักยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับมาแล้วชน TP ไหมตรงนี้ละเหลือไม้2เกือบหลับกลับไม่ได้นะครับ ชน TP ไหมชน TP 2ไม้แล้วคำถามตอนนี้มันเป็นเทรนขาลงอ่ะเราสามารถรีดได้ไหม ไม้เนี่ยเราเก็บไปแล้วใช่ไหมเราก็เอาไม้ที่เกือบหลับกลับมาได้รีดลงมาเลยแล้วมันก็มีโอกาสลงมาข้างล่างได้เพราะอะไรครับ โอ้โหมันไม่หยุดดูดิชีวิตยิ่งกว่าละครไหมจริงมีอย่างนี้จริงๆนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็ชน TP ไปแล้วแต่ไม่ชนนะครับ ปรากฏว่าเฮ้ยเราอาจจะขึ้นมาแล้วก็ปิดไปก่อน ปิดไปก่อนนะครับอ่ะผมก็จะให้ทุกคนดูอย่างนี้แล้วกันเนาะ ตอนนี้กราฟดีดขึ้นมาเพราะอะไรครับเพราะอาจจะปิดแท่ง day แท่งใหม่ โอเคไหมแท่ง day แท่งใหม่หรือเป็นแท่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ4ชั่วโมงเปิดแท่งใหม่หรือ week เปิดแท่งใหม่มันเลยการทำให้ดันขึ้นนะครับแต่ถ้าคำถามคือเรารู้แล้วว่าตอนนี้เทรนเนี่ยมันอาจจะเป็นตลปัดอะไรเลยแต่ปัจจุบันบอกว่าเฮ้ย you ต้องเล่น buy ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยสามารถเล่นได้ เนี่ยเห็นแท่งคู่ไหมทุกคนนะตรงนี้คือแท่งคู่นะเนี่ยตีโซนไว้เลยนะครับผมเอา300ต่อ300แล้วกันนะครับจะได้ให้ทุกคนดูนะครับ เนี่ยจริงๆ buy แล้วเนี่ยมีการดีดกลับเลยไหมแล้วขึ้นไปชน TP ไหมอีกนิดเดียวนะครับ ลงมาเลยฮะ โอ้โหลงมาโดยนิดเดียวครับเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันมีโอกาสทะลุเพราะอะไรครับเพราะเทรนหลัก1ชั่วโมง4ชั่วโมง day มันเป็นเทรนขาลงเพราะฉะนั้นลงมาโอเคเรารับได้เพราะอะไรครับเพราะการที่เราเล่นเงี้ยบางคนปิดมือไปแล้ว พอลงเสร็จปุ๊บเรามีหน้าที่รออะไรครับรอให้เกิดอะไรครับการทุบตัวอย่างรุนแรงหรือการทำแนวต้านหรืออะไรครับทำจุดเข้า sell อย่างเงี้ยมันทำจุดเข้า sell เนี่ยจุดเข้า sell เนี่ยเราก็เล่น sell เลยครับ SL อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ300ต่อ300มันดูเหมือนจะพุ่งขึ้นใช่ไหมมาดูซิจะพุ่งขึ้นจริงไหม กดตัวลงอย่างแรงเห็นไหมครับแล้วมันกำลังอะไรครับมันกำลังจะพุ่งเข้าไปหา time frame รุ่นใหญ่ก็คือ sell เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้1ต่อ1ชนะแล้วบางคนรีดลงมาเลยครับ บางคนรีดลงมาเลยเพราะอะไรครับอาศัยแรงกดตัวจาก time frame ใหญ่เนี่ยลงมาเนี่ยไปเลยครับลงมาเนี่ย1ต่อ 1.5 แล้วเดี๋ยวก็กดตัวอีกเพราะอะไรครับเพราะมันทำแนวต้านอยู่ตรงเนี้ยอีกทีหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าขึ้นมานะ1ต่อ1อีกตรงเนี้ยได้เลย นะครับ เนี่ยได้ระหว่างทางได้อีกนะครับ กดตัวไหมกดตัวแล้วทำไมมันกดตัวแรงครับเพราะรุ่นพี่มันไปแล้วเนี่ยแล้วทำไมมันถึงดันขึ้นอย่างเงี้ยการดันขึ้นอย่างเงี้ยอาจจะเป็น day ปิดหรือ4ชั่วโมงปิดเนี่ยบางคนเข้าตรงเนี้ยแท่งคู่เห็นไหมลงมาในชน TP แล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมลงมาชน TP ไหมชน TP นะครับนะครับ อันเนี้ยมันเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งถูกต้องไหม นะครับเมื่อกี้สถานการณ์ที่กราฟมันยากผมก็เลยขออนุญาตสับนะครับคือมันเป็นเหมือนกันหมดแหละแต่คนบางคนเข้ามาดูใหม่อ่ะมันก็จะเกิดแบบเฮ้ยทำไม <laughs> มันกราฟมันเป็นอย่างนั้นแล้วดูไม่รู้เรื่องนะครับอ่ะมาดูนะครับอ่ะขอสุ่มไปอีกนะครับไปเล่น15นาทีให้ดูเมื่อกี้5นาทีแล้วนะอ่ะเรามาดูที่15นาทีก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ1195 1195โอเคเนี่ยตื่นเช้ามา15นาทีเล่น buy ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าดูอะไรครับดู4ชั่วโมงแล้วเป็นเทรนขาขึ้น1195 93พอดีเท่ากัน ตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมใช่ไม่ต้องสนใจแนวต้านเพราะ4ชั่วโมงชัดมากว่าเป็นเทรนขาขึ้นเรามีที่กลับไปที่15นาทีแล้วก็ รอเล่นรับสำคัญง่ายมาก ทำไมถึงเล่นอะไรครับทำไมเวลาเล่น time frame ใหญ่ถึงมีความมั่นใจเพราะมันแข็งแรงมากทุกคนครับมันแข็งแรงแล้วเมื่อกี้เป็น price action ด้วยมันจะมี2คนที่เล่นแบบนี้2คนที่รีดกับไม่รีดนะครับได้ออเดอร์ไหมได้ออเดอร์เรียบร้อยแล้วลงมารับถึงที่แล้วดูซิว่าจะดันไหม นะครับ เทรนยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะปรากฏว่าลงมานะครับอันนี้กำลังพูดถึงว่าไม่ได้เข้าออเดอร์2ชุดพร้อมกันนะ เข้าใจไหมการที่คุณเข้าออเดอร์2ชุดพร้อมกันแต่จุดเดียวกันเนี่ยมันเหมือนการใช้จังหวะเดียวไม่ใช่แต่ผมกำลังพูดถึงแนวจิตคือ logic คือคนเนี่ยบางคนรีด 1R บางคนรีด 2R แต่บังเอิญว่าแพ้ใช่ไหมไม่เป็นไรพอแพ้เสร็จปุ๊บยังเป็นเทรนขาขึ้นไหมขึ้นครับแล้วบางคนเนี่ยมา buy ตรงนี้ด้วยซ้ำ นะครับมาดูซิว่ามีโอกาสชนะไหมจุดเข้าไม่สวยด้วย แต่อะไรครับเป็น volume การดึงกลับของ time frame ใหญ่เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าจะมีการดึงและมันจะมีคน2คนคือ1ต่อ1กับคนที่1ต่อ5 1ต่ออะไรก็ตามแต่เรามาดูว่ามันจะไปจบได้ไหมแต่คนที่กล้ารีดอันนี้ชน TP แล้วใช่ไหม กลับมาแล้วเท่าทุนแล้ว แต่คนที่รีดเนี่ยเขาจะรู้ดีว่า Price Action พวกนี้มันจะถูกทำลาย แต่คนจะไป sell กันเยอะ เพราะอะไรครับเพราะคนถูกฝึกว่ามันคือ supply zone แต่จริงๆมันคือ PA มันก็มีโอกาสถูกทะลุไปได้อย่างง่ายดายเห็นไหม นะครับเนี่ยรับสำคัญนะไม่ทัน เนี่ยตรงเนี้ยก็คือรับสำคัญเนี่ยพอมันข้ามเส้นถ้าเราไปเป็นสีเขียว เห็นไหม เรารู้เงี้ยก็จะมีโอกาสไปนะครับทุกคนก็เห็นใน vlog แล้วมันก็คือการธรรมชาติเนี่ยแล้วมันก็มีโอกาสดันขึ้นมันคือเรื่องเดียวและเรื่องเดิมนะครับนะฮะที่ผมกำลังเล่าให้ทุกคนผ่านการ backtest แล้วก็ชน TP เห็นไหมฮะชน TP เราแพ้มีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับโอการมา backtest ให้ดูแล้วก็ชนะ 100% ไม่มีทางหรอกครับแค่บางคนสอนใช้สไลด์มันยังอธิบายผิดเลยก็มีถูกต้องไหมนะครับแต่นี่คือ backtest นะเราไม่เห็นกราฟข้างหน้านะครับมาดูต่อไปสถานการณ์สุดท้ายของวันนี้นะครับก็ถ้าเปิดมานะครับ4ชั่วโมงเป็นไงบ้าง เป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วก็ชัดมากแล้วก็ M15 เป็นอะไร กลับหน้ายังกลับหน้านะครับเรียบร้อยแล้วเราก็รอ sell ที่ตรงนี้ เอา1ต่อ2สิ1ต่อ2นะครับ100 100ต่อ200มาดูว่าเราจะชนะได้หรือเปล่าตอนนี้ยังไม่ได้ออเดอร์นะ ได้ออเดอร์แล้วมาดู1ต่อ2ครับตอนนี้เจ้าบังคับเล่น sell แล้วเราก็ต้องเล่น sell นะครับมาดูนะ ลงมาแล้ว1ต่อ2ชน TP ไหม ชน TP จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอน M5 M15 หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับแต่เห็นไหมว่ามันมีการ backup มีการไล่เรียง time frame นะครับมันถึงจะได้เปรียบชาวบ้านนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยไปฝึกฝนนะครับสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับขออนุญาตนะครับขายของช่วงสิ้นปีนะครับใครที่อยากจะเรียน เป็นใช้คำว่า เป็นคลาสของ Wall Street เป็นคลาสเทรดยาวตอนนี้เป็นคลาสเทรดยาวเทรดเดียวนะครับหนึ่งเดียวของเรา Academy Box Set เกิน12ชั่วโมง6 part ไปเรียบร้อยแล้วก็ราคาจะถูกปรับเพิ่มภายในสิ้นปีนี้ละกันเนาะนะครับและที่สำคัญจะถูกขึ้นจาก 19,990 เป็น 35,990 บาทนะครับเพราะเนื้อหามัน เยอะขึ้นมากนะครับและที่สำคัญมีการเจ้าบังคับหน้าเล่นการกลับหน้าอดีตอนาคตปัจจุบันสอนให้รู้ว่าตอนนี้ควรดูอะไรแล้วทำยังไงแก้ไขสถานการณ์ยังไงนะครับตั้ง Money Management เนี่ย ให้ทุกอย่างนะครับแล้วก็คาดการณ์สำหรับผมตั้งใจว่าน่าจะเป็นคลาสที่เป็นคลาสยาวที่ คุณไม่ต้องกลับมาแล้วอะถ้าเรียนเสร็จคลาสนี้คุณไม่จำเป็นต้องไปซื้อคลาสอื่นก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากเรียนเพิ่มก็นั่นคือสิทธิ์ของพวกเราทุกคนนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับไปแล้วครับ